อันดับแรกนะคะ ทุกคนอนอัวมากเลยข้างหลังเนี่ย อันนี้นะคะเขาก็จะให้ผ้าเช็ดมือเรามานะคะเขาก็จะเสิร์ฟด้วย ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่เห็นเลย
กินอะไร
อะไรอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นขิงดองครับผม
อันนี้คืออะไรคะ
ทูน่าครับ
อะไรนะ
ปลาทูน่าครับ
ทูน่าทำอะไรอ่ะ ลาบเหรอ
ก้อยก้อย
คะ
ตัวนี้ผมก้อยก้อยครับ
เดี๋ยวเป็นเมนูแรกนะครับเตรียมไว้เฉยๆนะครับ
เอาก้อยเหรอ ค่ะ เป็นอะไรคะเป็น
ตัวนี้เป็นทูน่านะครับ
เมนูแรกเมนูแรก
เป็นเนงิโทโร่เมอแรงนะครับ
พี่เอาชัดๆ เดี๋ยวหนูจะไปอัดคลิปไม่ได้
เนงิโทโร่เมอแรง
นีงิ
เนงิ
เนงิ
โทโร่
โทโร่
เมอแรง
เมอแรง
ใช่
เอาเบาๆไม่ได้เหรอ หุยโหเธอหวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวครับ
เป็นคอลลาเจนปลานะครับ
เปรี้ยวเหรอ ไม่คอลลาเจนปลาเหรอคะ
ใช่ครับตัวนี้ทานแล้วผิวสวยนะครับ
สวยเหรอ ถ้ากินแล้วไม่สวยพี่จะเมียนโดนฟ้องนะนี่อัดวิดีโอแล้วนี่แหละพี่พี่นั่งรอหนูก็นั่งรอ
ใช่ครับ ต้องกลับมาหาเชฟอีกนะครับถ้าไม่สวย
ที่ยังวางยาเลยครับพี่โตวางยาเลยครับ
อยู่อย่างนี้แหละอันนี้คืออะไรคะอ๋อ
ตัวนี้เป็นสาหร่ายโมโซกุนะครับเป็น
สาหร่ายเลยนะพี่
โมโซกุ
ฮะ
โมโซกุ
โมซูกุ
ใช่ครับเป็นสาหร่ายเส้นผมนะครับตัวนี้
คือ สาหร่ายเส้นผม
ใช่ครับ
ผมบนหรือผมล่าง
ผมผมบนนะ
อันนี้แน่
อย่าเล่นแบบนี้เลยครับ
ก็ด่าอีกแล้ว
ไม่ไม่ได้ดีหรอกพิษอ่ะ อาเด็กผมมาแล้ว
พี่ใส่อะไรอีกแล้ววะ
ตัวนี้เป็นไข่แซลมอนนะครับ
ขี้เกียจ
ใส่ไข่ขี้เกียจ ใส่อะไรคะทำไมพูดตะขี้เกียจจังเลยว่า
ตัวนี้เป็นซอสนะครับ ตัวนี้จะออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะครับ
อ่า
กินแล้วจะกินแล้วจะเป็นโรคไตไหมคะ
ช่วย ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นครับตัว
ไตหาหัวจามนะ
นั่นแน่
ไอยา
เด็กตรงนั้น
อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นขนมนะครับ ขนมฝั่งยุโรป
คือขนมพิงเหรอ
ตัวนี้
ที่ผมแจกไปเมื่อแรงครับเมื่อแรง
อ๋อมแรงส์
ใช่
อันนี้เมอแรงแบบสาระใช่ไหมคะ แล้วพี่ปาดทำไมอ่ะ ปาดเพื่ออะไรอ่ะ
ปัดตูดนะฮะ ให้มันตั้งได้
What does this mean ตูด Oh no I just to can know only dark
Ass.
ดากไงแม่
No. Ass.
Yeah A S S
Yeah.
S อุ้ยเสิร์ฟพร้อมกับอะไรคะเชฟ จะอธิบายอยู่ใช่ไหม
ก้อยปาก
ก้อยอะไร
วันเนี้ย ขอสาระหนึ่งกลุ่ม
อ่ะเดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับ
ตัวแรกครับตัวนี้เป็นตัวของเนงิโทโร่เมอแรงนะครับเมอแรงเป็นขนมฝั่งยุโรปครับเป็นขนมฝรั่งเศสนั่นเองนะครับจากนั้นนำมาผสมผสานกับตัวอาหารญี่ปุ่นนะครับด้านบนเป็นฮอนมาคุโระ bluefin นะครับหรือว่าปลาทูน่าครีบน้ำเงินนั่นเองนะครับเป็นส่วนที่เรียกว่าเนงิโทโร่นั่นเองนะครับเป็นการนำส่วนของทูน่ามาสับรวมกันสามส่วนโอโทโร่ชูโทโร่อากามินะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยตัวหอมแล้วก็ตัวงานะครับตัวนี้จะมีความเค็มนำหวานตามนะครับตัวนี้วิธีการให้ใช้มือจับเมอแรงนะครับแล้วก็ทานคำเดียวเลยนะครับ ทานคำเดียวครับ
ทุกคนค่ะเขาบอกว่าให้เอามือจับนะคะ
ทิ้งแล้วทานทานตามทีหลังก็ได้ครับเอาไว้ล้างปากนะครับ
นี่นะคะ แล้วเราเขาก็บอกว่าให้ทานไปเลยหนึ่งคำนะจ๊ะ
คำเดียวเลยนะครับแนะนำว่าคำเดียวใช่ครับเพราะว่ามีอยู่คำเดียวเลย
ทำเลยนะ
หนึ่งสองสาม อืม หอม
แมลงอะไรแล้วอ่ะ
อร่อย ได้ เหมือนปาปริก้าเลย โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ข้อต่อมานะครับตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนของปลามาไดหรือว่าปลากระพงแดงญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้ท็อปปิ้งมีเป็นตัวสาหร่ายมุซุกุหรือว่าตัวของสาหร่ายเส้นผมนะครับแล้วอีกตัวนึงเป็นอิกุระนะครับหรือว่าไข่ปลาแซลมอนนั่นเองนะครับตัวนี้จะมีความหอมเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นนะครับเนื่องจากเขาเป็นเมนูเปิดตอบรับรสนั่นเองนะครับตัวนี้วิธีการก็คนนิดนึงนะครับแล้วก็ยกดื่มได้เลยนะครับถ้าถนัดแบบยกทีเดียวหมดก็ได้นะครับถ้ายกบ่อยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ภาษาญี่ปุ่นบอกว่าโคเลก่อนนี่นะคะทุกคน
เราจะต้องคนก่อนเอาอะไรโคเล เอาตะเกียบนี่แหละโคเล
เราต้องโคเลอย่างนี้เลยใช่ไหม
ถ้าทานไวน์บ่อยๆก็ ถือแก้วก็ได้ครับ
ให้ให้ต้องอย่างนี้งี้งี้
อุ๊ยอะไร อะไรคือไวน์อ่ะ ไม่รู้จักเลยอ่ะ
อันนั้นก็โยกเอา
ไวน์นี่แปลว่าทำไมครับ
เคยกินแต่เหล้าขาว
อ๋อโอ้ย
ทุกคน
อ้อยใจไหมวะ
อ๋อแสดงว่าไม่ต้องคนเยอะ
ต้องต้องหมดไหมคะ
อะไรนะ
หมดเลยไหมหรือค่อยๆกิน
ทีเดียวก็ได้หรือว่าค่อยๆดื่มก็ได้
มันจะล้นไหมวะ
มันจะดุบเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่มีกลิ่นเปรี้ยวๆ แสดงว่าต้องมี
กินเปรี้ยวๆนี่กินอะไร
กลิ่นเลมอนไหม
เอา
กินยูสึนะครับ
กินตัวเอง บอกบอกอยู่เมื่อกี้
กลิ่นโยสุใช่ใช่ใช่ อืม โอเคนะทุกคนรสได้อยู่ไอมือเพิ่นวะได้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 
ได้ มันจะดีแล้ว
โอ้ยคือ
อันนี้พี่เชฟทำอะไรคะ เดี๋ยวส้มยูสุ มีขอผมมะพร้าว
คำแรกครับตัวนี้เป็นอาโอริกะนะครับหรือว่าตัวของปลาหมึกหอมญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้ปรุงด้วยเกลือมะนาวนะครับเกลือมะนาวช่วยดึงความหวานของตัวปลาหมึกออกมานะครับ เชิญได้เลยครับอ้อวิธีทานนะครับให้ใช้มือนะครับ หยิบทานนะครับ
ทำไมต้องใช้มือตลอดเลยอะทำไมไม่ใช้ตะเกียบ
อะไรนะครับ
ทำไมต้องใช้มือตลอดเลยทำไมไม่ใช้ตะเกียบ
อ่า อันนี้เอาเป็นว่าผมแนะนำวิธีทานที่ถูกต้องแล้วกันถ้าถ้าใช้ตะเกียบก็ได้นะครับ
เพื่อเนื้อสัมผัสที่ดีขึ้น
อ๋อ
ต้องใช้มือนะครับแล้วก็ตอนเข้าปากเนี่ยพยายามให้ตัวปลาหมึกเนี่ยโดนลิ้นก่อนสัมผัสลิ้นก่อนเป็นอย่างแรก
โอเค ปิ้น
ความลง
ปิ้นเหรอ
พลิกเอานะครับพลิกเอา
ความลง
ปิ้น
หงายหงายนะจับเวลาจับจับอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าปากหงายขึ้น
อ๋อ โอเค ทุกคนขาพี่เขาบอกว่าให้ปิ้น จับอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ จับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปิ้นลงปากนะ โอ้
อืมให้เปรี้ยวก่อน
เฮียเหรอ
อืม
อืม
อืม อืมไม่ไม่ปิ้งดูให้มันเปรี้ยวก่อน
กลิ่นส้มเข้ามาก่อนทุกคน
ตวัดให้มันเปรี้ยวก่อน
คำนี้เหรอ คำนี้สำหรับนาดาเฉยๆ ยังไม่ว้าว
คำแรกเท่านั้น
น่าจะเป็นคำแรก โอเค คำต่อไปค่ะทุกคน
อะไรคืออะไรคะ เป็นมันกุ้งนะครับ แม่แม่แม่รู้จักซามูไรเหรอแม่ซามูไรซามูไรเออแม่แม่แม่ไม่ไม่คุณแม่เคยเห็นไหมเขาพ่นไฟเมื่อกี้ไม่ตกไม่แม่น่าจะเป็นต้องดาวประดับฟ้าแหละเรื่องนี้ก็หัวอารีใช่อันนี้รู้สึกเวียนหัวมากแม่ ไปบอกไปบอกดีเจให้เปลี่ยน
รู้สึกเวียนหัวดีเจล่าสุดกุ้งตั้งไม่ถูก เชิญค่ะ
ครับต่อมานะครับตัวนี้เป็นตัวของอากาอิบินะครับหรือว่ากุ้งแดงใหญ่หรือว่ากุ้งหวานก็ได้นะครับตัวซอสเป็นฮิบิมิโซะนะครับหรือว่าตัวของมันกุ้งนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถทานได้ทั้งตัวซูชิและก็หัวเลยหัวเราทอดกรอบให้นะครับแต่แนะนำทานเป็นตัวซูชิก่อนหัวไว้ทานทีหลังนะครับเพราะเขาจะมันนะครับ
อากาอิบิ
เชิญได้เลยครับ
คำต่อไปนะคะเขาบอกว่า
พี่เขาบอกว่าให้ใช้มือเลย
ใช้มือ โอ้ยอันนี้มันโดน
ไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
ตัวนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วครับทานได้เลยนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับ
แล้ว
อันนี้ต้องปิ้นไหมคะ
อืม
ปิ้นครับต้องปิ้น
ปิ้น
ไม่ค่ะแล้ว
ภาษาอะไรครับปิ้นผมไม่รู้จักผมเกิด L
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเหนือ
เกิด แอล เอ
เปรี้ยวเนาะเปรี้ยวไหม
อืม อืม
อืม
อืม มันมันนัวนัว
มันมัน
ตัวเปรี้ยวก็จะมาจากตัวข้าว
อืม
ข้าวก็จะชูรสชาติของตัววัตถุดิบ
นี่หัวกุ้งเขาบอกว่ากินได้ ลองกินดูก่อนนะ
นัว
อืม อืม ได้อยู่ แต่กินได้นิดเดียว
เราเยอะเราแพ้
แล้วมีซอสสองตัวด้วยกันนะครับเป็นตัวของตับปลานะครับแล้วก็เป็นโซสซอสหรือว่าซอสเปรี้ยวนั่นเองนะครับ
อ๋อ อันนี้ปลาอะไรคะ
ตัวนี้เป็นมาไดนะครับลูกค้าได้ทานคอลลาเจนไปแล้วในคอร์สที่สองนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นเนื้อปลานะครับ
อ๋อ โอเค
มาไดหรือว่ากระพงแดงญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
เห็นหน้าเชฟเลย
เห็นหน้าเชฟด้วย
เออ
ว้าว
เห็นหน้าชัดเห็นหน้าชัดสองร้อยนะครับบวกเพิ่ม
ว้าว ว้าว
น่าจริงจัง
ว้าว
เอาแบบเด้งขึ้นมา
เชฟเงยหน้าขึ้นมาทำหน้าหล่อๆ slowly หนึ่ง สองสาม
ไม่ทันแล้วเด้งขึ้นเด้งลง
แก
รู้สึกเก่งเลย
โย ทุกคนอ่ะอุ้ยมันเป็นอะไรดึงๆอ่ะ
ครับมุน
นี่นะครับตัวนี้เป็นเอาสาระหรือไม่สาระ
สาระสาระ
ครับตัวนี้เป็นไข่คาเวียร์
ไข่แมงดา
ตัวนี้เป็นคาเวียร์นะครับเป็นไข่ปลา
จนน้องต้องถามว่าเอา
กินกับอะไร
สเตอร์เจียน
เอาหรือไม่เอา
คะ
นะครับตัวนี้จะทานคู่กับปลามาไดนะครับ
อ๋อ โอเค
มาได้นะครับคำต่อมาอย่างที่แจ้งไปนะครับตัวนี้เป็นปลากระพงแดงญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวซอสมีสองตัวด้วยกันตัวแรกเป็นตัวของอังกิโมะนะครับตัวสีครีมด้านด้านด้านบนนะครับตัวนี้เป็นตับปลานะครับเป็นตับของปลา monkfish นะครับ ปลาหน้าสัตว์ประหลาดหน่อยมีเสาตรงกลางหัวนะครับ
อ๋อเรียนสิ่งสาระใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ monkfish นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นโซตัสึซอสนะครับ
ทำไมต้องเป็น monkfish มันเหมือนพระเหรอ ไม่ อันนี้สาระงงจริง
เอาใหม่ขออีกที
ชื่อชื่อเขาชื่อเขา
ๆจริงเหรอ ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาไทยเลยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ครับไม่
มัง
monkfish monkfish นะครับ
มัง โอเค
ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะเรียกว่าอังโคะนะครับ
อ๋อ โอเค
ครับ ตัวนี้ถือเป็นปลามงคลสำหรับคนญี่ปุ่นเชื่อว่าทานแล้วจะโชคดีคู่รักบ่าวสาวทานด้วยกันก็อยู่ด้วยกันยืนยาวนะครับ
อ๋อ เอาโหลดไว้มือเนี่ย
บ่กินหัวปอดมันดอก
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย เริ่มแล้วนะทุกคน
อืม
รสชาติเป็นยังไงนะพี่
ตัวครีมก็จะมันๆนะครับตัวซอสก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงตัวปลาก็จะนุ่มๆหอมๆตัวกินนะครับ
อืม
อืม
เป็นไงครับ
อืม อร่อยอร่อย
อันนี้โอเค
อร่อยทำไมเงียบจังเลยครับ
อือฮึ เงียบ
ตัวนี้เป็นคำบัตินะครับเป็นปลาทูเนี่ยปลาทูญี่ปุ่นเดี๋ยวจะเผาเนี่ยใช่ เอาเรียกว่าอาบุรินั่นเองนะอาบุริใช่ครับ ทำไมต้องต้วยซูชิเข้าไปข้างในก่อน ผมไม่เข้าใจนะภาษาอีสาน แล้วแต่จะตอบเลย ผมไม่ใช่คนอีสานผมไม่รู้จะเปิดได้ ต้วยแปลว่าใต้ พูดภาษาใต้ผมนะ ได้ เร่ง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  ตัวนี้เป็นซอสยูสุไซเกียวนะครับตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับของไซเกียวก็จะออกเปรี้ยวไซเกียวคืออะไรคะซอสเปรี้ยวซอสเปรี้ยวนะครับ โอเคแล้วเขาก็จะเบิ้ล ลูกค้าจะขายนะผมไม่รวยนะ แน่ขายเป็นเคล็ดลับ ทีนี้เราศูนย์เลย ขออยากจบก่อน อาหารปลาซากุระ ซากุระ ใช้เป็นโอมะครับงาเจ็ดสีครับงาญี่ปุ่นครับ มีครับ มีครับ ก็จะ มีรสชาติอูมามิไม่เหมือนงาทั่วไป งาทั่วไปงาบ้านเราจะได้กลิ่นหอมเฉยๆนะครับแล้วก็จะมันนะครับตัวนี้ก็จะมีรสชาติในตัว
ตัวนี้เป็นปลาคาปจินะครับ เป็นปลาในตระกูล yellowtail นะครับพวก
หางเหลืองข้างเหลืองนะครับ
เฮ้ยเขามาช่วยกันอีกแล้ว
หรือว่าอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเป็นปลาทูชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวซอสก็เป็นมิโซะไซเกียวนะครับ ก็จะมีความหอมหวานนะครับ บนสุดเป็นไคเซนโคมะนะครับหรือว่างาเจ็ดสีนั่นเองนะครับ ตัวเนื้อปลาจะมีความแน่นนะครับ มันแทรกเล็กน้อยนะครับ เชิญได้เลยครับ
อันนี้นะคะเขาบอกว่า top ด้วยงาเจ็ดสีนะคะทุกคน
เอาไม่อยู่
เออก็เลิศนะ
เนี่ย
งาเขาทำไมเม็ดใหญ่กว่าบ้านเรานะคะทุกคนนะชิมกัน
อ้วน
หืม
อืม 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 ไม่ไม่มีกลิ่นเนาะ
อืม
ค่ะพี่อันนี้คืออะไรคะพี่เอา
ตัวนี้เป็นชิมาอาจินะครับ หรือว่า jackfish นะครับ
Jackfish
ปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
อืม
โอเค ปลาทูยักษ์อีกเหรอ
นึกว่าคิ้วน้ำเงิน
สีดำคืออะไรคะพี่
เป็นอิวาโนริซอสนะครับหรือว่าซอสสาหร่ายนะครับ
อ๋อ แล้วสีเขียวล่ะคะ
สีเขียวเป็นหอมบดนะครับ
อ๋อ Accessory คุณแม่อยู่นี่เยอะกว่ากรุงเทพคอร์สนั้นที่ไปกินอะ detail เขาเยอะกว่า
เหรอ
ใช่
ไม่หรอกอันนั้นมันเก็บอาการอยู่นี่ไม่ต้องเก็บอาการ
ไม่ไม่ไม่อยู่นั่นก็ไม่เก็บเหมือนกัน
ไม่ทันแล้ว ตรงนั้นถามเยอะ
นี่เป็นปลาชิมาอาจินะครับหรือว่า jackfish นะครับเป็นปลาตระกูลปลาทูนะครับเป็นปลาทูยักษ์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวซอสเป็นอิวาโนรินะครับหรือว่าซอสสาหร่ายนั่นเองนะครับตัวนี้เนื้อปลาจะมีความกรอบเด้งนะครับซึ่งไม่เหมือนปลาทูชนิดไหนในโลกเลยนะครับ
อืม
ด้วย texture เนื้อเขาที่แตกต่างตัวนี้นะครับเขาจึงได้ฉายาว่าคิงอาจินะครับหรือว่าราชาแห่งปลาทูนั่นเองนะครับ
คิงอ๋อ
เชิญได้เลยครับ
เนี่ย
ไม่เก็บ
ทุกคนค่ะนี่นะคะ ราชาปลาทูค่ะทุกคน
ข้างบน ไม่
อืม
ทุกอย่างทุกอย่างอร่อย
อืม อร่อย
อืม
อร่อยมาก อร่อยเลยอร่อยตะโกนอร่อยแบบอร่อย
ไม่ใช่แมสทะลุอีกนะ ดูแลลูกค้านะครับเดี๋ยวเผื่อตกใจตกใจเสียงดังอย่าปล่อยให้ออกไปนะ อย่าปล่อยให้ตัวนี้ออกไปนะ เผื่อลูกค้าตกใจวิ่งเข้ามาเย้ยเขาตีกันหรือเปล่า เห็นใส่ซอสอันนี้ตลอดเลยอะเชฟ อืม ซอสพิเศษนะ อ๋อ
ทุกคนวิ่งรับรับเบามาก
คำต่อมานะครับคำนี้เป็นปลากิมมาได้นะครับหรือว่ากระพงแดงตาโตนั่นเองนะครับท็อปปิ้งเป็นตัวของคาเวียร์ทัฟเฟิลนะครับหรือว่าไข่ปลาสเตอร์เจียนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นราชาแห่งปลาทะเลนะครับเพราะเขาอยู่น้ำลึกนะครับตัวนี้ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ เชิญได้เลยครับ
เหมือนข้าว
ทุกคน อันนี้นะคะคาเวียร์ top ด้วยอะไรนะอ่าเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ อันนี้นะคะ ปกติมันจะมีกลิ่นแต่ว่าอันนี้ก็ กลิ่นหอมของซอส อืม อืม กลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลชัดเจนมากแล้วก็ อืม คาเวียร์จะไม่ texture มันจะไม่ชัดเหมือน ไข่แซลมอน
ต่อมานะครับ <coughs> ตอนนี้เป็นตัวของเฮียชิโซเมนนะครับหรือว่าตัวของบะหมี่เย็นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นการเบรกกลางคอร์สตอนนี้เราอยู่ในคอร์สที่แปดนะครับตรงกลางคอร์สพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ ล้างปากหรือว่าเรียกความสดชื่นกลับมา
ต้องทานยังไงคะ
ครับตักใส่ปากเคี้ยว
สาระพี่ อัดวิดีโออยู่
เดี๋ยวผมเทให้นะครับ
อ๋อโอเค
พร้อมไหมครับ
พี่เอาเลย
ขออนุญาตเลย
ครับ ต้องมีบอกด้วยนะว่าไหนสาระไม่สาระ เขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พอดีเชฟไม่ค่อยมีสาระ
อ๋อแล้วทานยังไงคะ โอ้
อันนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าใช้ตะเกียบคนนะครับให้ตัวเส้นเข้ากับตัวผักให้ตัวสลิดเขาแตกนิดนึงแล้วก็ตักตัวเส้นทานได้เลยนะครับ
โอเค
แก้วด้วยครับ
นี่เฉพาะด้านบน
เฉพาะด้านบน ถ้าไม่วางก็ไม่เป็นไรครับไม่หนัก
เราต้องคนให้วาซาบิแตกใช่ไหมคะ
โอ้ยถ้าเราไม่กินวาซาบิอะ
แล้วเราต้องซดน้ำหมดไหมพี่ หรือว่ากินแต่เส้นคะ
น้ำทานได้ครับ แต่จะเค็มไม่มีนะ
ปกติเราจะยกหรือเราจะใช้ตะเกียบ
ตะเกียบ
ตะเกียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แนะนำใช้ตะเกียบ
แนะนำให้ใช้ตะเกียบ
ยกตัวนี้ไปวางด้านล่างก็ได้ครับยกไปทั้งอันเลย
โอเค
จะได้ถือกล้องด้วยได้
เปรี้ยวนะเป็นกลิ่นยูสุ
ไม่มีภาพนิ่งอะไร
อะไรนะ ไม่มีภาพนิ่งแม่ ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย ถ่ายหรือยัง คุณแม่ถ่ายหรือยัง
จะไม่ถ่ายแบบนี้นะ แต่ว่าถ่ายแบบเป็นที่ว่าพี่เขายังไม่เท
เราต้องกินคำหนึ่งเลยเหรอคะ
ค่อยๆทานก็ได้หรือว่าคำเดียวก็ได้
อ๋อ
กินน้ำให้หมดด้วยใช่ไหมใช่ไหมว่า
กินน้ำด้วยอร่อยอยู่อร่อยอยู่
เค็มเหรอ
ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่คำเดียวนี่แหละ
ตอนนี้จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด จริงๆมันมันมันมีมาตั้งแต่สี่สี่ season แล้ว
อืม
ไม่เคยเปลี่ยนครับ
เปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง ถ้าซด ซดไม่ได้เยอะนะทุกคนมันเค็ม อะไรนะ ไม่เค็ม ไม่ไหวเค็มจัด
กินกับตัวซุปอ่ะ black truffle ครับ
อ๋อทรัฟเฟิล
เป็นเห็ดทัฟเฟิลสดนะครับขออนุญาตนะครับ
ดาน
อ๋อเดี๋ยวของเราจะเสิร์ฟอยู่
อ่านะครับเป็นคิสึเทมปุระนะครับ
อย่างน้อยเราหาหน่อยเสีย
ทรัฟเฟิลสดใช่ไหมคะทำไมต้องห่อมา
ใช่ครับเป็น black black truffle นะครับ
ทำไมต้องห่ออย่างนั้นด้วยอะพี่
ขึ้นราครับถ้าไม่ห่อ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ขนาดหอยยังขึ้นนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
หอยอย่างผูกไอหอยอย่าง
อุ้ยทรัฟเฟิลเลิศมาก
ตัวนี้เป็นคิสึนะครับเป็นคิสึเทมปุระนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเทอร์รี่ทัฟเฟิลนะครับที่จริงตัวนี้จะอยู่ในคอร์สสามพันห้าร้อยนะครับ
ทานได้เลยเหรอคะ อ๋ออุ้ยขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากปลาไหลให้นะครับตัวนี้นะครับ
อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นมือหรือว่าตะเกียบคะ
ทานได้เลยครับเรียบร้อยครับ อ่ามือก็ได้ครับสะดวกกว่า
โอเค
หนูต้องเอามือ
ปลาอะไรนะคะพี่
ถ้วยให้หมด
คิสึครับปลาทรายนะครับ
ชิสึปลาทราย ใส่ด้วยเห็ดทรัฟเฟิลนะคะทุกคน
ใช่
หอมมาก
หมูทอดทัฟเฟิล
อุ้ยอันนี้ทอดมาใช่ไหมคะ
ย่าง
ทอดครับทอด
ทอดหรือย่างกรอบไหม
เป็นทอด
กินหมดเลยไหม
ทอดเทมปุระมาเลย
อ๋อเออใช่ปลาอะไรนะ
อุ้ยพี่หอมมาก
ให้หมดเลยเออ
เอาให้หมดทั้งตัว
ทั้งโตเลยเออ
อืม ทุกคน มันอร่อย
แล้วก็ถ้วย
อืมอร่อยมาก
อืม
อะไรอร่อย
อร่อย
อะไรอร่อย
อร่อยกว่า
อย่าทานง่ายครับ
อันนี้คือปลาไหลกับงาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
หอย จ่อย
อื
ตัวนี้เป็นอุนางินะครับหรือว่าปลาไหลน้ำจืดนั่นเองนะครับถ้าปลาไหลน้ำเค็มญี่ปุ่นจะเรียกว่าอานาโงะนะครับ
ม อืม อานาโงะคือน้ำเค็ม
ใช่ครับ
น้ำน้ำจืดคือ
อุนางินะครับ
อูนางิ อืม
ถ้าบ้านเราเรียกเอียนนะครับ
อร่อยไหม
เอียน เอ้าไหนเชฟบอกว่าเชฟไม่ได้คนอีสานไงละค่ะ อะไรวะ ไม่ทันละอ่ะคุณแม่ เริ่ม เอียน
ด้วนปิ้นไหม ไม่ปิ้นรับเลย
ไม่ปิ้นไม่ปิ้น รสชาติคือ
ร้อน
รับ
<laughs> อ้าว คืออะไรทำไมหยิบตาปิ้งปิ้ง
อีกอร่อย
ได้
หนังกรอบแล้วก็อร่อย
เออ
ยังไม่ได้กลับเข้าบ้าน
เชฟทำไมต้องซอยยิกยิก
ครับ
กลับเข้าบ้าน
ไปไม่ถูกเลยผม ให้เขาไปล่องเพื่อเดี๋ยวเราตอนเราหมักซอสเนี่ยตัวซอสก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปลา
ฮะ ไม่
อ๋อ ให้ซอสเข้าได้ทั่วถึง
ไม่แต่จะไปนอนที่ไหนมาบ้านหนูก็ได้
ถามแม่ดาสิ
อืม
มาครับ
เสร็จนี่
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ ได้ค่ะ ไหนกระดานอยู่ไหนเอ่ย
ตัวนี้เป็นอากามินะครับเป็นส่วนเนื้อแดงของฮอนมาคุโระ bluefin หรือว่าทูน่าครีบน้ำเงินนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นการหมักซอสก่อนนะครับ
อืม
อืมคิดน้ำเงิน
ใช่ครับสักครู่หนึ่งนะครับ
คือ
ทูน่าครับ
เชฟคืออะไรอ่ะทำไมต้อง
ตัวนี้ทูน่าครีบน้ำเงิน
อันนี้มันอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัวซอสเป็นซอสซึเกะนะครับ เป็นซอสสำหรับทูน่านะครับ
แล้วก็เช็ดเหรอ อันนี้คือเช็ดเหรอเชฟ
ไม่ครับวางเฉยๆครับไม่ให้ไม่ให้ซอสมันเยิ้มไหลเกินไป
อ๋อ อ๋อ โอเค จริง
แล้วอันนั้นคืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นไข่ดองญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะท็อปปิ้งเป็นตัวของไข่ดองญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตัวของทองคำนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟเป็นคอนเทนต์ด้วยครับ ผมจะเสิร์ฟบนหลังมือทุกท่านเลยนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
ไม่มันจะเอาจริงมันไม่ได้หรือว่ามันเป็นหนึ่งส่งมาล่อทำไมบอกสองวันละ มันบอกถ้าส่งไปล่อ
ข้าวมีสไตล์เดียวแบบเดียวใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
ข้าวมีแบบเดียวสไตล์เดียวเลยโอเค
ใช่
เป็นข้าวอะไรยังไงคะ
ตัวนี้เป็นข้าวปกติครับ แต่ว่าน้ำส้มเราใช้เป็นตัวอากาเสะหรือว่าน้ำส้มแดงนะครับ
ใช้คลุกเหรอคะ
นะครับ
ใช้คลุกเหรอคะ
ตัวนี้เป็นน้ำส้มครับเอาไปตีกับข้าวครับรวมกัน
อ๋อ โอเค
น้ำส้มน้ำส้มแดงครับ
ตอนตอนตอนนึ่งเหรอคะ
ไม่ครับ
เอามาคลุกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ปรุงเสร็จแล้วทีหลัง
น้ำส้มมันก็สึก
โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำส้มที่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านมิชลินใช้กัน
อ่าฮะ
อย่างร้านยางรถยนต์เนี่ยมิชลิน ขออนุญาตนะครับ
มือมือมือ
ค้างไว้ก่อนนะ
เบยเบย
เอาไม่ได้คะ
เดี๋ยวถ่ายของตัวเองสิ
ทานได้เลยครับเรียบร้อยแล้วทานได้เลยอ่าปากมา แต่จังหวะพอดี
บออู้สิมัดโป้ปองลายกันนี่ดี ป้าเจ้าคิดจังสิเตี่ยได้
เดี๋ยวเราเสียมันไม่
อืมได้ เจ้ามือเปล่าข่อยใส่มีดหนึ่ง
ไม่ทันหรอกพี่มาฉกนี้ก่อน
คุณแม่มันต้องใช้กล้องใหญ่
มันไม่ซูม
ไม่ใช่ไม่ซูมมันต้องใช้กล้องเหรอ ไม่มัวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันต้องแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่แกะยางออกให้คุณครูหน่อย
เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับค้างไว้กัน
แก้ว นะหนึ่งสองสาม อืม อืม ได้อยู่
กินไหมใช่ อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นโอโทโร่นะครับหรือว่าส่วนท้องของฮอนมากุโระโปรตีนส่วนท้องของนี่เมื่อกี้เป็นส่วนเนื้อแดงนะครับเมื่อกี้เป็นส่วนที่ไขมันน้อยที่สุดนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนที่ไขมันเยอะที่สุดนะครับ
โอเค
นับไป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 
อะไรนะ
เออพรุ่งนี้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  พรุ่งนี้
ถ้าเกิดว่าก็กลับเร็วพรุ่งนี้ถ้าจะออกมาแล้ว
ก็บอกไม่กลับไง
ไม่พรุ่งนี้ไม่อยู่
ตอนไหน
ไม่อยู่สักตอนพรุ่งนี้จะไปเที่ยว อันนี้คืออะไรคะเชฟ
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์
ตัวนี้เป็น white truffle นะครับ
ไว
เป็น white truffle ดอง
ไม่
ขออนุญาตนะครับ
อีหยัง
ไม่หมายถึงว่า เชียงราย
อ๋อ ยังไม่กลับตอนนี้
อันแต่แตะคืออะไรอะเชฟน้อยๆอะ
เกลือครับเกลือ
อ๋อ
เอาให้มันนี้ก่อน
เป็นทัฟเฟิลเลยนะคะเชฟลืม
white truffle เป็น white truffle ดองนะครับ
นอกประชดไปเลยไม่ต้องกลับเลยให้มัน
ที่เราแกพูดรู้เรื่อง
ไม่รู้เลย
White truffle นะทุกคน
เดี๋ยวให้อาจารย์จัดการ
อืม มัน หรือเป็นเพราะมันเป็นดองคะ กลิ่นมันไม่ได้แรงเหมือนทัฟเฟิลสีดำอะค่ะ
ใช่ครับ
คือด้วยด้วยสีขาวหรือว่าด้วยการดองคะ
ตัวนี้เป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ
ผสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันที่สองค่ะ
ตัวนี้เป็นปลาทุกตัวที่ลูกค้าทานมาในคอร์สนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับประมาณเผาไว้นะครับ แล้วก็เสริมด้วยแซลมอนเข้าไปนะครับ เป็นแซลมอน dry age ของที่ร้านนะครับ
โอเค
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นแป้งเทมปุระนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทานในเมนูสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของไคเซนเตมากินะครับ หรือว่าเป็นการรวมวัตถุดิบนั่นเองนะครับ
โอเค อันนี้เมนูสุดท้ายของอาหารคาวแล้วใช่ไหมคะโอเค
ถูกต้องครับ
นี่เป็นอะไรชีสเหรอชีสอ่ะ
ไม่ใช่แม่เทมปุระ
ไม่สิ
เทมปุระ
แค่นี้แหละ
มันไม่ดีเลย
ส่งมาลอกอือเป็นสั่นแบบพี่บ้า
อะไรอะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
หัวเจ้าน่ะ
ทำไม สามีหนูเป็นอะไร
อืมเป็นบ้า
อ๋ออย่าว่าสามีหนู
มันเวอร์เนอร์วุ่นวาย
สามีสุดที่รักนะนะยังไม่ได้กินไวน์ด้วยเลยนะนะ
อืมสับประกอบนะ
อะไรมองหน้าทำไมเชฟ ผัวเพื่อนก็เหมือนผัวเรา
ที่รัก
ซอสอะไรเชฟ
ครับ
ซอสอะไรมั่งโมเมนต์ใจมั่ว ซอสอะไรเอาดี
ก็มีตัวเป็นซอสเทอรินะครับ
ๆ ซอสเทอรี่กับอะไรเอ่ย
น้ำมันทรัฟเฟิล
โอเค จะไปฟ้องคุณพ่อ เอ้าทำไมเขาเสิร์ฟคนอื่นก่อนนะ
ไม่รู้
เวรกรรม
ก็ปิด
โอเค
ค่ะ
อันนี้ต้องกินหมดไหมคะเชฟ
หนูตอบต
อันนี้พิเศษให้นะครับปกติอันเดียวผมทานสี่ชิ้นแบ่งกัน
มันคือแบบอืม
เดี๋ยว
ได้นะทุกคน อันนี้เหมือนกลิ่นมีกลิ่นงาเลยอะใช่ไหมหรือเป็นกลิ่นเทมปุระ
ฟ้องแน่
อืม
เพราะเราจับเลยกันหาเรา
อืม
ไม่รู้มันรู้จักอะไรของเลยแกเล่า
ไม่รู้ ไม่ใช่
แล้วจะฟ้องเฉย
เออว่ามันว่ามันไปหาล้อ
เชฟอะไรกรุบๆอ่ะ อยู่ในข้าวใช่ไหมคะมันแบบเหมือนผักเลยค่ะ
แล้วเป็นไชเท้าดอง
โอเค
พวกนั่นเองครับ
อืม
ญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าเราทานข้าวกับอะไรที่มันกรอบๆเราจะทานได้ ตัวนี้เป็นซุปนะครับเป็นคุซุคิริซุปนะครับเป็นซุปวุ้นเส้นญี่ปุ่นนะครับด้านล่างก็จะมีวุ้นเส้นอยู่เป็นวุ้นเส้นที่ทำจากมันญี่ปุ่นนะครับหรือว่ายามาอิโมะนั่นเอง
ต้องคนไหมคะ
ตัว base น้ำซุปเนี่ยเป็นตัวของปลาโอแห้งนะครับหรือว่าคัตสึโอะนั่นเองนะครับตัวซุปเนี่ยผมอยากให้ลองชิมก่อนค่อยบีบมะนาวนะครับ
อ๋อ อะไรโมโมะนะคะ
ยามาอิโมะ
อิโมะ
ยามะอิโมะ
อ๋อยามะต้องพูดพร้อมกัน <laughs> ทุกคนขอให้มีความสุข
แล้วจะตัดต่อยังไงก่อน
เออเดี๋ยวจะ ทีมตัดต่อปวดหัวแล้วเอาจริง
ระวังร้อนนะครับ
หนู
ๆอืมอันนี้เคยกินคอที่กรุงเทพแบบนี้
ตัวนี้ก็ประมาณซุปกากเลยเหมือนซุปกากนะครับ
อืม
ทุกคลิปไม่รอดสักคลิป
ไม่งั้นจะเรียกว่าสวยหลุดมุดร้านกินเหรอ
ไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอด
มูมีโมโมอะไรนะ อะไรโมโมนะ
ยามาอิโมะ
มู ยาอะไรนะ
ยามาอิโมะ
ยามะอิโมะ
ยามาอีโมโอเค
มันมือเสือญี่ปุ่นนะครับมันมือเสือ
ปกติต้องบีบมะนาวไหมคะ
บอกว่าไม่ต้องบีบเมื่อกี้พี่บอกกินเลย
ไม่บีบก็ได้
ชิมแล้ว พี่แล้วต้องคนไหม
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
โอเค
ให้ตัวมะนาวเข้ากับตัวซุปนะครับ
คนเยอะไปแล้วครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับนิดนึงต้องจิ้มแล้วก็ลง
นิดเดียว
จิ้มแล้วก็ขึ้น
โอเค
จิ้มแล้วก็ขึ้น
ปกติถ้าทานถูกวิธีต้องเอาตะเกียบดูดนะ
เอาตะเกียบดูด
จริงเหรอ
ได้นะ พี่ทุกคนพี่เขาบอกว่าให้เอาตะเกียบดูด เดี๋ยวนะนะแล้วเราจะทำให้ดู เอาตะเกียบดูด
จิ้มได้ดูนะ
หกไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ชิม เขาคงไม่ดูหน้าแล้วแหละถ้าขนาดนี้
อืม
เอาใหม่
ใส่มะนาวได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ใส่มะนาวได้
อืมเอาเราเหมือนจะปิดจบฉากแกเลียนเนาะ
อืม
โอเค ใช่ไหม อันนี้อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีประมาณ
อันคาวอ่ะ
เท่าไหร่
อันสุดท้ายแล้ว โอเค ปิดจบ
อะไร
กินเส้นหมดหรือยัง
ได้เส้นแค่เส้นเดียวเองเหรอ
ใช่ครับ
อือฮึ